เอาละครับเราจะมาเริ่มต้นด้วยสงครามอิสราเอลฮามาสแบบที่เราเริ่มต้นกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้เรามีความคืบหน้าในสมรภูมิมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาจากเรื่องที่เราเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ครับที่สหรัฐวีโต้ร่างมติหยุดยิงของที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ปรากฏว่า1วันหลังจากที่สหรัฐมีความเคลื่อนไหวในที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติวีโต้เนี่ยนะครับวีโต้ร่างมติที่แอลจีเรียเสนอบอกว่าต้องหยุดยิงฉนวนกาซาทันทีแล้วก็สหรัฐก็วีโต้แล้วก็นำไปสู่เสียงวิจารณ์มากมายจีนบอกว่าสหรัฐกำลังสนับสนุนอิสราเอล ในการ ก่อเหตุรุนแรงในฉนวนกาซาแอลจีเรียในฐานะเจ้าของร่างมติเนี่ยถึงกับบอกว่าสหรัฐคุณควรที่จะต้องลองกลับไปทบทวนมโนสำนึกของตัวเองเสียทีเนี่ยนะครับปรากฏว่าหลังจากสหรัฐวีโต้ ก็มีรายงานทันทีเลยครับว่ากองทัพอิสราเอลระดมโจมตีพื้นที่ตั้งแต่เหนือจรดใต้ของฉนวนกาซาระลอกใหญ่อีกครั้งนะครับโดยเฉพาะในเมืองข่านยูนิสทางตอนใต้ของอิสราเอล ในเวลานี้ยังมีการโจมตีอย่างหนักหน่วงครับกองทัพอิสราเอลอ้างว่าได้พบเครือข่ายอุโมงค์สำคัญอีกแห่งหนึ่งของฮามาสใต้เมืองข่านยูนิสโดยเชื่อว่าเป็นอุโมงค์ที่ถูกใช้เป็นที่ซ่อนตัวของเจ้าหน้าที่อาวุโสของฮามาสอุโมงค์นี้ที่อิสราเอลค้นพบล่าสุดเนี่ยนะครับมี ระยะทาง ยาวกว่า1กิโลเมตร และปรากฏว่าภายในมีทั้งห้องพักระบบสาธารณูปโภคน้ำไฟครบเลยครับซึ่งก็คาดว่าน่าจะใช้เงินลงทุนในการสร้างอุโมงค์แห่งนี้หลายล้านเซเกลใช้เงินเยอะเลยที่สำคัญกว่านั้นครับกองทัพอิสราเอลยังพบอุโมงค์ที่มีห้องขังซึ่งมีลักษณะเป็นลูกกรงอยู่ภายในอยู่ด้วยนะครับซึ่งคาดว่านี่อาจจะเป็นที่ที่ฮามาสใช้ซ่อนตัวประกันที่จับมาจากอิสราเอลตั้งแต่เมื่อวันที่7ตุลาคมเพราะว่าดูจากลักษณะแล้วเหมือนกับว่าห้องขังเหล่านี้มีร่องรอยของการถูกใช้งานและเพิ่งจะถูกทิ้งร้างไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ กองทัพอิสราเอลระบุว่าร่องรอยที่ปรากฏนี้สอดคล้องกับที่เคยมีข้อมูลมาว่าฮามาสได้เคลื่อนย้ายตัวประกันบางส่วนออกจากเมืองคานยูนิสไปยังเมืองราฟาตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นคำกล่าวอ้างของกองทัพอิสราเอลครับซึ่งในเวลานี้ก็ยังไม่ชัดนะครับว่าเรื่องที่อิสราเอลออกมาบอกว่าตัวประกันเนี่ยถูกเคลื่อนย้ายจากเมืองคานยูนิสไปเมืองราฟาแล้วเนี่ย มีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตั้งข้อสังเกตครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องตั้งคำถามต่อด้วย ก็คือว่าเรื่องของการย้ายตัวประกันไปยังเมืองราฟาเนี่ย ที่อิสราเอลออกมาบอกว่าตอนนี้ฮามาสได้ย้ายตัวประกันที่เหลืออยู่เนี่ยไปเมืองราฟาแล้วเนี่ย มันยังเป็นช่วงเวลาของการเปิดเผยในขณะที่อิสราเอลกำลังเตรียมบุกภาคพื้นดินในพื้นที่ของเมืองราฟาด้วย มันก็เลยกลายเป็นคำถามตามมาว่าหรือว่านี่จะเป็นข้ออ้างเพื่อสร้างความชอบธรรมในการบุกเมืองราฟาหรือเปล่าเพราะว่าในเวลานี้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวประกันก็ยังเป็นข้อมูลที่มีความซับซ้อนแล้วก็สับสนอยู่เยอะมากนะครับแต่ที่เราต้องพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่าเรื่องตัวประกันที่ยังถูกจับอยู่ในฉนวนกาซา เป็นประเด็นสำคัญนะครับที่หลายฝ่ายยังคงมีความวิตกกังวลกันมากเพราะว่าต้องไม่ลืมนะครับตอนนี้ เวลาผ่านมา 139 วันแล้ว เกือบ 5 เดือนแล้วครับ ผู้ที่ถูกจับเป็นตัวประกันก็ยังถูกจับตัวไปอยู่ และในเวลานี้ก็แทบจะไม่มีใครรับรู้ถึงชะตากรรมของพวกเขาเลยนะครับทำให้หลายฝ่ายเนี่ยก็กำลังอยู่ระหว่างการเจรจาหาทางช่วยตัวประกัน ให้ได้รับการปล่อยตัวออกมาอย่างปลอดภัย วันนี้ถ้าพูดถึงความพยายามในการเจรจาเพื่อให้ปล่อยตัวประกันเนี่ยต้องเรียกได้ว่ามีข่าวดีออกมาเป็นสัญญาณบวกนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้นายเบนนี่แกนส์หนึ่งในรัฐมนตรีของคณะรัฐมนตรีสงครามอิสราเอลได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าว บอกว่าตอนนี้การเจรจาเริ่มมีสัญญาณบ่งชี้ถึงความก้าวหน้าเกี่ยวกับการปล่อยตัวประกันรอบใหม่ ซึ่งแม้ว่านายแกนส์จะไม่ได้อธิบายนะครับว่าความก้าวหน้าที่เขาพูดคืออะไรกันแน่ แต่ก็มีสื่ออาหรับบางสำนักออกมารายงานเรื่องนี้ โดยอ้างข้อมูลที่มาจากแหล่งข่าวครับ บอกว่าความคืบหน้าที่นายแกนส์ว่าเนี่ยก็เป็นเพราะว่าฮามาสเริ่มที่จะยอมลดจุดยืนของตัวเองบ้างแล้ว ขณะที่การเจรจาข้อตกลงหยุดยิงเพื่อแลกกับการปล่อยตัวประกันกำลังดำเนินอยู่ อย่างไรก็ตามนายแกนส์ยังคงยืนยันว่าหากอิสราเอลกับฮามาสไม่สามารถบรรลุข้อตกลงร่วมกันได้ฮามาสไม่ยอมปล่อยตัวประกันทั้งหมดออกมาก่อน เดือนรอมฎอนอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิม ซึ่งจะเริ่มประมาณวันที่ 10 มีนาคมนี้ อิสราเอลก็จะเริ่มบุกเมืองราฟาตามที่เขาเคยประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับ เมื่อวานนี้เราพูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็รายงานเรื่องนี้ไปให้ทราบกัน ว่าฝ่ายอิสราเอลนายเบนนี่แกนส์เนี่ยแหละครับเป็นคนออกมาพูด ในลักษณะที่ว่าถ้าฮามาสยังไม่ปล่อยตัวประกันที่จับไปออกมาทั้งหมดก่อนวันที่ 10 มีนาคมเนี่ยอิสราเอลจะบุกเมืองราฟาแน่ๆ ดูเหมือนว่าวันที่ 10 มีนาคมจะเป็นหมุดหมายที่สำคัญที่จะต้องจับตาต่อจากนี้นะครับ วันนี้คือวันที่ 22 กุมภาพันธ์หมายความว่า 22 กุมภาพันธ์ถึง 10 มีนาคมประมาณ 2 สัปดาห์เนี่ยการเจรจาเพื่อปล่อยตัวประกันจะต้องมีความคืบหน้าไม่มุมใดก็มุมหนึ่ง เพราะถ้าไม่มีความคืบหน้ามีความเป็นไปได้สูงมาก ที่ความเสี่ยงต่อชะตากรรมของตัวประกันจะเลวร้ายลง แต่วันนี้มีข่าวดีนะครับ อย่างที่บอกไปว่าฝ่ายอิสราเอลออกมาบอกว่ามีสัญญาณบวก แหล่งข่าวข้อมูลต่างๆ ที่ออกมาผ่านสื่ออาหรับ ก็บอกว่าสัญญาณบวกที่ว่าเนี่ยเพราะว่าฮามาสเริ่มลดเพดานในข้อเรียกร้องของตัวเองลง แต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นของการบรรลุข้อตกลงนะครับ เป็นสัญญาณบวกที่เกิดขึ้นในกระบวนการเจรจา แต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นสัญญาณบวกที่นำพาไปสู่การปล่อยตัวประกันรอบใหม่ คำถามก็คือนี่เกือบ 5 เดือนแล้วนะครับ 139 วันแล้ว แล้วในจำนวนตัวประกันทั้งหมด ก็มีตัวประกันคนไทย รวมอยู่ด้วยเป็นตัวเลขประมาณ 8 คน ปรากฏว่าหนึ่งในตัวประกัน 8 คนที่ถูกจับไปญาติออกมาพูดแล้วครับ ญาติออกมาเรียกร้องไปถึงรัฐบาลไทย ให้ช่วยเร่งเจรจาช่วยลูกชายที่ถูกจับเป็นตัวประกันเกือบ 5 เดือน แล้วก็หวั่นว่าการสู้รบที่อาจจะเกิดขึ้นรอบใหม่อาจจะไม่ปลอดภัย เรื่องนี้ไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พ่อหนุ่มแรงงานชาวอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์วอนรัฐบาลเร่งเจรจาช่วยเหลือลูกชาย และแรงงานไทยที่ยังถูกจับเป็นตัวประกันอีก 8 ชีวิต ที่ตอนนี้ถูกจับไปแล้วนานเกือบ 5 เดือน ยังไม่ได้รับอิสรภาพ ทั้งที่ก่อนหน้านี้บอกว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะได้รับการปล่อยตัวในช่วงปีใหม่แต่ก็เงียบหายไป แต่ก็ยังมีหวังหลังทราบว่าลูกยังปลอดภัย ขณะที่แรงงานที่ถูกจับพร้อมกัน แต่ได้รับการปล่อยตัวกลับมาก่อนหน้านี้ บอกว่าสภาพจิตใจของตัวเองนั้นดีขึ้น และยังไม่ตัดสินใจกลับไปทำงานที่ต่างแดนอีก เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวของเราที่จังหวัดบุรีรัมย์รายงานนะครับ เป็นการรายงานโดยอ้างถึงนายวิลาศแทนนาอายุ 64 ปี ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ครับเป็นพ่อของนายพงศักดิ์แทนนาอายุ 36 ปี ซึ่งเป็นหนึ่งในแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ในอิสราเอล และถูกกลุ่มฮามาสจับเป็นตัวประกันตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้ว ตั้งแต่การสู้รบวันแรกว่างั้นเถอะ จนถึงวันนี้ผ่านไปแล้วเกือบ 5 เดือนก็ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวนะครับ มีเพียงทางการไทยและตัวแทนที่ประสานช่วยเหลือ แรงงานแจ้งว่าลูกชายและแรงงานไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันรวม 8 คน ขณะนี้ยังปลอดภัยดีครับ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังบ้านของนายวิลาศพ่อของนายพงศักดิ์คนนี้เนี่ยแหละครับ หนึ่งในแรงงานไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันแล้วก็ยังไม่ได้รับการปล่อยตัว พ่อบอกว่ายังคงตั้งตาเฝ้ารอคอยลูกชาย กลับมาสู่อ้อมกอดอีกครั้ง จากที่ก่อนหน้านี้ทางการได้แจ้งว่าลูกชายจะได้รับการปล่อยตัวช่วงปีใหม่ แต่ว่าจนถึงขณะนี้ปรากฏว่ายังเงียบหายและยังไม่เห็นมีการปล่อยตัวคนไทยเพิ่มอีกเลย ในฐานะคนเป็นพ่อที่ห่วงลูกชายก็พยายามติดต่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ได้ติดต่อสอบถามกับนายสันติบุญพร้อม ซึ่งเป็นหัวหน้างานซึ่งถูกจับเป็นตัวประกันพร้อมกัน แต่ว่าได้รับการปล่อยตัวกลับมาที่บ้านเกิดแล้ว เพื่อให้ช่วยสอบถามข่าวคราว และประสานช่วยเหลือลูกชายอีกทางหนึ่งด้วย ซึ่งก็ได้รับรายงานยืนยันเพียงว่าลูกชายยังปลอดภัยดี แต่ยังไม่รู้ว่าจะได้รับการปล่อยตัวเมื่อไหร่ และไม่ทราบว่าเพราะเหตุผลอะไรลูกชายกับแรงงานอีก 8 รวม 8 คนเนี่ยยังไม่ได้รับการปล่อยตัว คุณพ่อบอกว่าอยากขอวิงวอนให้รัฐบาลหรือว่าทางการไทยที่เกี่ยวข้อง เร่งหาแนวทางเจรจาช่วยเหลือแรงงานไทยที่ยังถูกจับเป็นตัวประกัน ให้กลับบ้านอย่างปลอดภัยทุกคนโดยเร็วครับ เพราะเกรงหากเกิดการสู้รบขึ้นอีกระลอกจะไม่ปลอดภัย แต่ก็ภาวนาขอให้ลูกปลอดภัย และได้รับอิสรภาพโดยเร็ววัน อย่างที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นะครับคุณพ่อพยายามทุกวิถีทางครับ ขอความคืบหน้าไปยังทางการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคำตอบที่ได้รับก็คือเป็นการยืนยันว่าลูกชายยังปลอดภัยแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะได้รับการปล่อยตัวเมื่อไหร่ คุณพ่อไปถามเพื่อนแรงงานที่เคยถูกจับเป็นตัวประกัน แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ให้พยายามช่วยสืบหาข่าวคราวแต่ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากไปกว่านี้นะครับ คุณสันติบุญพร้อมที่เป็นหนึ่งในแรงงานที่ถูกจับแล้วก็ได้รับการปล่อยตัวกลับบ้านเกิดก่อนหน้านี้เนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับว่าช่วงที่กลุ่มฮามาสจับเป็นตัวประกันตั้งแต่วันที่7ตุลาปีที่แล้วเนี่ยก็ถูกนำตัวไปควบคุมไว้ที่สถานที่แห่งหนึ่ง คุณสันติบอกว่าสถานที่ที่ถูกควบคุมตัวไปเนี่ย ค่อนข้างคับแคบแต่ก็ไม่ได้ทรมานหรือว่าบังคับให้ทำอะไร มีอาหารรับประทานทุกวันแล้วก็ดูแลค่อนข้างดีแต่ไม่ให้ออกไปไหนถึงเวลาก็เอาอาหารมาให้กินแต่ก็ยังได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดอยู่ทุกวัน กรณีของนายพงศักดิ์ถูกจับตั้งแต่วันที่7ตุลาวันเดียวกัน ยืนยันว่าถูกจับไปจริง แต่ว่ากรณีของคุณสันติที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยนะครับบอกว่ากรณีของคุณพงศักดิ์ที่ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวเนี่ยเขาถูกจับ แต่ไม่ได้ถูกคุมขังในสถานที่เดียวกัน และตนก็ไม่ทราบ ว่าไปคุมขังอยู่ที่ไหน แต่หลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวมาแล้วก็ได้ติดต่อไปหาคนรู้จักที่อิสราเอลเพื่อถามข่าวคราวเกี่ยวกับแรงงานไทยที่เหลือซึ่งได้รับการยืนยันว่านายพงศักดิ์และแรงงานไทยรวม8คนยังปลอดภัยดีส่วนเหตุผลที่ยังไม่มีการปล่อยตัวตนไม่ทราบแต่ก็พยายามติดต่อประสานแล้วก็แจ้งทางครอบครัวของนายพงศักดิ์เป็นระยะ ย้อนรอยกันสักนิดนะครับ ก่อนเกิดเหตุ7ตุลา มีคนไทยไปทำงานที่อิสราเอลจำนวนมากนะครับหลายหมื่นคนแล้วพอเกิดเหตุเนี่ย คนไทยถือได้ว่าเป็นหนึ่งในพลเมืองต่างชาติที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากเหตุการณ์นี้ เอาแค่จำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุรุนแรงเมื่อวันที่7ตุลาคมเนี่ยก็39คน มีคนไทยถูกจับตัวเป็นตัวประกันจำนวนมากโดยก่อนหน้านี้มีคนไทย23คนที่ได้รับการปล่อยตัวออกมาแล้วและอย่างที่บอกครับยังเหลืออีก8คนที่ถูกจับแล้วก็ยังไม่ได้รับการปล่อยตัว จนถึงวันนี้ เกือบ5เดือนแล้วนะครับ นี่เป็นอีกครั้งที่ญาติ ของตัวประกันที่ถูกจับไปออกมาเรียกร้องขอให้รัฐบาลไทยเดินหน้าช่วยตัวประกันซึ่งเป็นลูกชาย ให้กลับมาที่บ้าน ให้กลับสู่อ้อมอก อย่างปลอดภัยนะครับ รวมส่งกำลังใจไปพร้อมกันนะครับแล้วก็ คาดหวังให้สถานการณ์จะดีขึ้นโดยเร็ววันนะครับ จากสถานการณ์ในฉนวนกาซามาต่อที่สมรภูมิในทะเลแดงครับเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ต้องจับตานะครับ เพราะว่าในเวลานี้กลุ่มกบฏฮูตี ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน ยังคงเดินหน้าโจมตีเรือพาณิชย์ที่แล่นผ่านน่านน้ำบริเวณนี้นะครับ สถานการณ์ในทะเลแดงตอนนี้ต้องบอกว่าดุเดือดมากขึ้น และเป็นความดุเดือดที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับ เพราะว่าฮูตีได้มีการระดมยิงขีปนาวุธและโดรนใส่เรือสินค้าของสหรัฐ2ลำ ซึ่งติดธงหมู่เกาะมาแชลและธงกรีซจนได้รับความเสียหาย และทำให้สหรัฐตอบโต้ด้วยการเข้าไปถล่มฐานที่มั่นของฮูตีที่เยเมนหลายแห่ง จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ยังคงตอบโต้กันไปมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดกองบัญชาการกลางของกองทัพสหรัฐออกมาเปิดเผยว่าเมื่อวานนี้ได้เข้าไปโจมตีฐานที่มั่นของฮูตีในเยเมนอีกครั้ง โดยในครั้งนี้ได้ทำลายขีปนาวุธต่อต้านเรือแบบเคลื่อนที่ของฮูตีไปได้7ลูก และเครื่องยิงขีปนาวุธต่อต้านเรือแบบเคลื่อนที่อีก1เครื่อง กองบัญชาการกลางกองทัพสหรัฐระบุว่าการโจมตีฮูตีในครั้งนี้เป็นไปเพื่อป้องกันตัวเองครับ เพราะว่าขีปนาวุธเหล่านี้กำลังถูกเตรียมยิงจากเยเมนไปยังทะเลแดง นอกจากนี้กองบัญชาการกลางกองทัพสหรัฐยังบอกด้วยนะครับว่ากองกำลังของสหรัฐ ได้ยิงโดรนโจมตีของฮูตีได้ลำหนึ่งด้วย โดยระบุว่าอาวุธที่ถูกทำลายทั้งหมดนี้เป็นอาวุธที่กำลังจะเป็นภัยคุกคามเรือสินค้าและเรือของกองทัพสหรัฐในทะเลแดง การดำเนินการทั้งหมดของกองทัพสหรัฐจึงเป็นไปเพื่อปกป้องเสรีภาพในการเดินเรือ และเพิ่มความปลอดภัยในการเดินเรือในน่านน้ำสากลของทั้งเรือพาณิชย์และก็เรือทหารสหรัฐ การโจมตีฐานที่มั่นของฮูตีครั้งนี้มีขึ้นหลังจากที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐออกมายืนยันครับ บอกว่ากลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนได้ยิงโดรน MQ-9 Reaper ของสหรัฐตกในทะเลแดงเมื่อวันจันทร์ ซึ่งนับเป็นครั้งที่2แล้วที่โดรน MQ-9 ของสหรัฐถูกฮูตียิงตก โดยครั้งแรกเกิดขึ้นในน่านฟ้าสากลเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วครับ ก็ยังสะท้อนให้เห็นภาพนะครับว่าสถานการณ์ในทะเลแดงยังคง น่ากลัวแล้วก็ยังคงดุเดือดอยู่ อีกจุดหนึ่งที่สะท้อนเหมือนกันว่าสงครามอิสราเอลฮามาสได้บานปลาย แล้วก็เป็นจุดเสี่ยงที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่เพิ่มเติมขึ้นมาหรือไม่ ก็คือกรณีของอิหร่านนะครับที่บอกว่ามีความกังวลว่าสถานการณ์จะเป็นจุดเสี่ยงให้เป็นความตึงเครียดที่รุนแรงขึ้นจากเดิมที่ตึงเครียดอยู่แล้วหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าล่าสุดทางการอิหร่านออกมาระบุครับว่าอิสราเอลอยู่เบื้องหลังการระเบิดท่อส่งก๊าซอย่างน้อย2ครั้งที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ก่อน นี่เป็นการออกมายืนยันอย่างเป็นทางการจากฝั่งอิหร่านเลยนะครับว่าอิสราเอลอยู่เบื้องหลังเหตุนี้ ผู้ที่ออกมาพูดก็คือรัฐมนตรีน้ำมันของอิหร่าน ที่ออกมาพูดเรื่องนี้เองเลยนะครับต่อคณะรัฐมนตรีของอิหร่านเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยการระเบิดท่อส่งก๊าซที่ว่านี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ จุดที่เกิดระเบิดเป็นเครือข่ายท่อส่งก๊าซใต้เหนือ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการส่งก๊าซในหลายจังหวัดของอิหร่านเลยครับ สื่อทางการอิหร่านรายงานว่าฝ่ายตรงข้ามตั้งใจที่จะก่อการรบกวนการส่งก๊าซในหลายจังหวัด และทำให้ประชาชนอิหร่านได้รับความเสี่ยง พร้อมระบุว่านี่เป็นการก่อวินาศกรรม ความน่าสนใจของเรื่องนี้ คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับหลังจากเกิดเหตุนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ปรากฏว่าแม้แต่เจ้าหน้าที่ตะวันตกคนหนึ่ง ออกมาเปิดเผยกับสื่อสหรัฐอย่างนิวยอร์กไทมส์ระบุว่าจากข้อมูลของฝ่ายตะวันตกเหมือนกันเนี่ยผู้ที่ก่อเหตุนี้ ก็คืออิสราเอล เจ้าหน้าที่ตะวันตกระบุว่าการก่อเหตุในครั้งนี้ผู้ก่อเหตุที่หลายฝ่ายพุ่งเป้า ว่าคืออิสราเอลนั้นต้องการแสดงออกถึงการโจมตีเชิงสัญลักษณ์ เพื่อให้ระบบพลังงานในหลายจังหวัดของอิหร่านเสียหาย ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อหน่วยงานราชการในพื้นที่ด้วย ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตะวันตกยังออกมาเปิดเผยด้วยนะครับ ว่าอิสราเอลยังเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการระเบิดโรงงานสารเคมีแห่งหนึ่ง ชานกรุงเตหะรานซึ่งเป็นเมืองหลวงของอิหร่าน แต่ว่าในครั้งนั้นเนี่ยฝ่ายอิหร่านไม่ได้ออกมาพูดถึงว่าอิสราเอลเป็นคนก่อเหตุนะครับ แต่ว่าระบุว่าเหตุระเบิดโรงงานสารเคมีที่ว่าเนี่ยเป็นอุบัติเหตุ ขณะที่เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมามีรายงานด้วยนะครับว่าเกิดการโจมตีไซเบอร์ในอิหร่าน จนส่งผลกระทบต่อสถานีบริการน้ำมันในอิหร่านมากถึง 70% ซึ่งในตอนนั้นกลุ่มแฮกเกอร์ที่มีความเชื่อมโยงกับอิสราเอลออกมาอ้างว่าอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ จาก2เหตุการณ์ที่เราพูดถึงไปก็คือที่ทะเลแดงแล้วก็ที่อิหร่านสะท้อนภาพอย่างหนึ่งครับ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน คงจะเข้าสู่จุดตึงเครียดอีกครั้งหรือไม่ เพราะว่าถ้าพูดถึงสถานการณ์ที่ทะเลแดง แม้ว่าจะไม่มีการเชื่อมโยงถึงอิสราเอลโดยตรง แต่ว่าก็ต้องไม่ลืมนะครับ ว่ากลุ่มติดอาวุธฮูตีที่ก่อเหตุโจมตีเรือพาณิชย์ในทะเลแดงนั้น เป็นกลุ่มที่อิหร่านหนุนหลัง และเป็นกลุ่มที่แสดงเจตจำนงชัดเจนว่าจะเดินหน้าโจมตีในทะเลแดงตราบใดก็ตามที่อิสราเอลยังเดินหน้าโจมตี ในฉนวนกาซา ขณะที่กรณีล่าสุดนี้ชัดเจนมากเลยครับ กรณีล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับอิหร่าน ตัวละครที่เป็นตัวละครหลัก ก็คืออิหร่าน และอิสราเอลเลย เพราะว่าอิสราเอล ถูกกล่าวหาจากอิหร่านว่าอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุวินาศกรรมในครั้งนี้ ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับ สถานการณ์ในตะวันออกกลางยังมีความเป็นกังวลยังมีความน่าเป็นห่วง ว่าอาจจะลุกลามบานปลายมากขึ้นไปอีก
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.